แม่ดูบ้านสิครับ ซื้อบ้านหลังนี้ให้แม่นะครับ
ตาน็อตหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
นี่คุณ คุณมาที่นี่ได้ยังไง
ยังกล้ามาถามฉันอีกเหรอ ว่าฉันมาทำไม ฉันอุตส่าห์ตามหาแกตลอดทางแต่สุดท้ายมาเจอที่นี่นี่นะ แกนี่มันลูกอกตัญญูจริงๆเลยนะน็อต
ตั้งแต่เด็ก แม่ผมสอนเรื่องความกตัญญู แล้วผมก็จำมันมาตลอด แล้วแบบเนี้ยจะเรียกว่าผมอกตัญญูได้เหรอครับ
แกเรียกผู้หญิงคนนี้ว่าแม่แท้ๆงั้นเหรอ แล้วพ่อแม่แท้ๆของแกนะน็อต แกลืมหมดแล้วเหรอ ใช่สิ ตอนนี้แกมีงานมีเงินมีหน้ามีตาทางสังคม แต่สุดท้ายกลับมาซื้อบ้านให้คนนอกนี่นะ แล้วพ่อแม่แท้ของแกเหรอน็อต แกไม่ต้องการเขาแล้วเหรอ
ความหมายของคุณก็คือต้องการให้ผมซื้อบ้านให้กับคุณ และปล่อยให้แม่บุญธรรมของผม อยู่คนเดียวตามลำพังนั่นแหละครับ
แกควรจะคิดให้ดีนะว่าเลือดที่มันไหลเวียนในร่างกายแกน่ะมันคือของใครส่วนเขาอ่ะ เพิ่งจะเลี้ยงแกมาไม่กี่ปีนะน็อต
งั้นผมขอถามคุณหน่อย ตอนผมอายุ2 ขวบผมป่วยหนัก คุณใจร้ายทิ้งผมได้ลงคอได้ยังไงแต่ผมยังมีแม่บุญธรรม ที่คอยดูแลผมมา ไม่ว่าผมจะอึจะฉี่เขาก็ดูแลผมเลี้ยงผมมาจนโต แล้วพอผมอายุ6 ขวบ ผมเป็นปอดบวม แม่บุญธรรมของผมนี่แหละ ที่เป็นคนเฝ้าผมที่โรงพยาบาล3 วัน 3 คืนไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย แล้วตอนนั้นน่ะ คุณหายไปไหนมาครับคุณอยู่ที่ไหน พอผมเข้าเรียนชั้นประถมวันนั้นผมจำได้ดีเลย มันเป็นวันที่ฝนตกหนักมาก แม่บุญธรรมของผมต้องแบกผมขึ้นหลังลุยน้ำลุยฝนพาผมไปส่งที่โรงเรียน จนตอนนี้ ท่านเดินไม่ได้แล้วเพราะท่านไม่มีแรง ตอนนั้นคุณอยู่ที่ไหนครับ พอผมอยู่กับแม่บุญธรรมมากๆเด็กในหมู่บ้าน ก็มาว่าผมมาล้อผม บอกว่าผมเนี่ยเป็นเด็กที่ถูกเก็บมาเลี้ยงไม่มีพ่อไม่มีแม่คุณอยู่ที่ไหนตอนนั้นน่ะ พอตอนนี้ผมมีเงิน มีหน้าที่การงานมีชีวิตที่ดีขึ้น คุณกลับโผล่หน้ามาหาผมกันเหรอครับ โผล่หน้ามาทีนี่ไง ก็มาพูดกดดันผมเรื่องบุญคุณเรื่องคุณธรรม ยังไม่พอยังมาว่าร้ายแม่บุญธรรมของผมว่าอย่างนั้นอย่างนี้ ตอนนั้นถึงตอนนี้คุณหายไปไหนมาครับ
แต่ยังไงก็เถอะน็อต ยังไงซะแกก็ไม่ใช่ลูกแท้ๆของเขา เพราะฉะนั้นแล้วก็เขาไม่มีสิทธิ์มาใช้ชีวิตสุขสบายในบ้านหลังใหญ่ที่แกซื้อให้เขานะ
แม่บุญธรรมของผมไม่มีสิทธิ์แล้วคุณมีสิทธิ์เหรอครับข้อแต่ไม่เลี้ยง และจะมาเรียกว่าตัวเองเป็นแม่ได้ยังไงครับ
น็อตแกฟังแม่นะ ตอนนั้นอ่ะไม่ใช่ว่าแม่ไม่อยากเลี้ยงแก แต่แกดันป่วยหนักไง ซึ่งแม่ไม่รู้จะทำยังไง แม่ก็คิดว่าแกไม่รอด แม่เลยต้องทิ้งแกไว้ไงน็อต แล้วใครจะรู้ล่ะ ว่าจะมีคนใจดีเก็บแกไปเลี้ยง แล้วก็รักษาแกจนหายนะแล้วมันเป็นยังไง แกก็โชคดีแล้วนี่ ที่มีคนเก็บแกไปเลี้ยงอะสุดท้ายทำยังไงรู้ไหมแกกลับซื้อบ้านให้เขา แล้วพ่อกับแม่แกล่ะน็อตแกไม่กล้าซื้อให้อ่ะ แบบเนี้ย ไม่เรียกว่ากตัญญูเหรอ
บุญคุณของคนที่เลี้ยงดู มันยิ่งใหญ่กว่าฟ้า และบุญคุณของคนที่ให้ชีวิตใหม่เนี่ย มันลึกซึ้งยิ่งกว่าทะเลซะอีก คุณจะให้คนอื่นเขาตัดสินก็ได้นะว่าผมเนี่ยควรซื้อบ้านให้แม่แท้ๆ หรือควรซื้อบ้านให้กับแม่บุญธรรมของผมถ้าถามผมเนี่ย ผมจะซื้อบ้านให้กับแม่บุญธรรมคนที่เลี้ยงดูผมมา สำหรับผมเนี่ยท่านคือแม่แท้ๆของผม เป็นแม่คนเดียวในชีวิตของผม ผมขอร้องนะครับ อย่ามารบกวนเราสองคนอีกเลย คนเราเนี่ยมันทำอะไรไว้ก็ต้องได้รับแบบนั้น คุณหว่านเมล็ดอะไรไปอ่ะมันก็ต้องได้ผลนั้น ถ้าผมไม่มีแม่บุญธรรมคนเนี้ย ก็คงไม่มีผมมาจนถึงทุกวันนี้หรอกนะ ไปครับแม่เราเข้าบ้านกัน
แต่น็อต
นี่คุณครับ คุณต้องไปหาที่พักที่ใหม่แล้วล่ะครับ ผมต้องขอโทษด้วย ที่เนี่ย ไม่มีที่ให้คุณจริงๆ
แกไม่รู้หรอกว่าตอนนั้นน่ะ ฉันลำบากแค่ไหน พ่อแกมันทิ้งฉันไป ฉันต้องทำงานอยู่คนเดียว แต่แก กลับมาป่วยหนักอีกอะ แล้วตอนนั้นอะฉันต้องทำยังไงบ้างฉันมีทางเลือกไหม
น็อตลูกเข้าบ้านกันเถอะ แดดมันก็ร้อนมากแล้วนะ เดี๋ยวแกจะไม่สบายเอาแกยิ่งป่วยง่ายๆอยู่ด้วยป่ะแม่เป็นห่วงนะน็อต
ครับแม่ ผมกำลังจะเข้าบ้านแล้วครับ
จ้ะ
ส่วนคุณเนี่ย ตอนนั้นคุณอาจจะลำบากก็จริง แต่คุณเลือกที่จะทิ้งผมไป มันไม่ใช่ทางออกในการแก้ปัญหา แต่คุณเป็นคนตัดสินใจเอง
แกไม่รู้หรอกว่าฉันต้องผ่านอะไรมาบ้าง ฉันต้องเก็บเงินทุกบาททุกสตางค์ลำบากลำบนแค่ไหนกว่าจะมีวันนี้ได้อะ
แล้วผมล่ะ คุณรู้บ้างไหมว่าผมต้องผ่านอะไรมาบ้าง มีแต่แม่บุญธรรมของผมเท่านั้นที่รู้ เพราะว่าท่านเนี่ยเขาอยู่กับผมมาตลอดเลย ท่านไม่เคยทิ้งผมไปไหนเลยแม้แต่วันเดียว
น็อตลูก ยังไงเขาก็เป็นแม่แท้ๆของน็อตนะ น็อตให้อภัยเขาเถอะ ตอนนั้นน่ะเขาอาจจะหมดหนทางแล้วก็ได้เขาถึงทำแบบนั้น เชื่อแม่เถอะนะ ไม่มีแม่คนไหนหรอกที่จะไม่รักลูกของตัวเองเชื่อแม่เถอะลูก
แม่ครับ แม่ไม่ต้องไปใจดีกับคนที่ทิ้งผมไปตั้งแต่เด็กหรอกนะครับ เพราะถึงยังไง แม่ก็คือแม่แท้ๆของผม เป็นแม่คนเดียวในชีวิตของผมครับ ส่วนคุณเนี่ย มันก็แค่คนแปลกหน้าที่เคยรู้จักกัน
น็อต
อย่าเอาคำว่าแม่แท้ๆมาเห็นแก่ตัว เพราะสิ่งนั้น มันไม่ได้มีค่ามากพอกับการเลี้ยงดู